ทางร้านจะนำใบชิงโชคมาให้ลูกค้าเขียนชื่อ นามสกุล เบอร์โทร สาขาที่ติดตั้งลงในใบ และให้สแกน QR Code แจ้งรายละเอียด เพื่อจะส่งข้อมูลเข้าระบบ TT Auto Xenon ผู้โชคดีสามารถรับรางวัลที่สาขาที่ติดตั้งได้เลย สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับอยู่กันที่สาขาพระราม 9 นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาแจก iPhone 12 นะครับ เป็นเครื่องที่ 8 นะครับของเดือนตุลาคม ซึ่งตอนนี้เราได้ผู้โชคดีนะครับ นี่คือพี่โอ๊ตนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะมาติดตั้งเป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยพี่ใช้ไฟเดิมเป็นไงบ้างครับ
ไฟรถเดิมมันก็อายุมากแล้วหลายปีแล้ว
ครับ
แล้วก็มันเริ่มไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่ค่อยสว่างตอนคืน
ครับผม
ก็เลยคิดว่าไหนๆมาทำที่นี่ก็เปลี่ยนให้มันดีเลย
ใช่
ก็มี
แล้วหลังจากการติดตั้งไปแล้วเป็นไงบ้างพี่
สว่างดีครับ ชัดคม
เห็นเขาบอกว่า Fortuner รถสูงนี่ไปเปลี่ยนไฟมาแล้วจะแยงตา มันแยงตาจริงไหมพี่
ไม่นะครับ เพราะว่าตัวเลเซอร์มันจะ
Cut off
มีเส้น cut off ชัดเจน
ชัดเจนเลยนะครับมันไม่เสียเวลาให้กับพี่โอ๊ตนะครับ เดี๋ยวผมรับมอบกับพี่โอ๊ตไปก่อนเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ตอนที่ผมโทรไปว่าพี่เป็นผู้โชคดีนี่รู้สึกยังไงบ้างพี่
กำลังประชุมอยู่
กำลังประชุมอยู่
กำลังสงสัยว่าเอ๊ะมามุกไหนเนี่ย
มามุกไหน
<laughs> ของจริงของปลอม
อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะครับนี่ของจริงนะครับสำหรับใครที่ไฟหน้าไม่สว่างนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทาง TT Auto Xenon ได้ เรามีหลายสาขาให้ท่านเลือกเลยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ